สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกันวันนี้ผมและคุณนาตาลีครับ จะพาคุณผู้ชมนะครับ เดินดูแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของกรุงลอนดอนกันครับ จะมีที่ไหนบ้างต้องติดตามหนีเที่ยวกันลอนดอนวันนี้นะครับ
น้องลีรู้ไหมว่านี่มันสำคัญยังไง
สำคัญมากค่ะ พี่ฟุกคิดว่าทำไมมันเรียกว่าลอนดอนอายคะ
ที่นี่นะ คนเยอะเสมอเลย เมื่ออากาศดีปั้นกันสดๆ
ดูก่อน
อย่างนี้เขาเรียกว่าปั้นหน้าใช่ไหม
มันล่ะโอ้โอ้โอ้โดน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้านี่ครับ Westminster Abbey น้องลีรู้ไหมว่านี่มันสำคัญยังไง
สำคัญมากค่ะ
ยังไง
เพราะว่านะคะเจ้าหญิงเคทนะคะ กับเจ้าชายวิลเลียมนะคะ ก็มาแต่งงานกันในโบสถ์นี้พี่ฟุก
ตรงนี้นี่คือเป็นที่ที่เรียกว่าทุกคนที่เป็นนักท่องเที่ยวมาครั้งแรกๆ
ค่ะ
แล้วยังไม่มีภาพก็ควรจะมาถ่ายภาพที่นี่
ใช
นะครับให้เหมือนเช็คอินว่าเฮ้ยมาถึงลอนดอนแล้วเป็นอีกหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ต้องมา
่
สวยเนาะ
ตรงนี้นะคะที่เห็นนะคะคือ Parliament นะคะก็คือรัฐสภาค่ะ สวยงามอลังการมาก คือ detail ของสถาปัตยกรรมของเขานะคะ สวยจริงๆเลยอะ
นี่ครับ ตอนนี้นะคุณผู้ชมเราอยู่บริเวณ Westminster Pier นะฮะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะมาลงเรือ cruise แล้วเรือนี่นะฮะ ไม่ได้มีเฉพาะเรือที่แบบล่องเดี่ยวเดียว
ค่ะ
ล่องไปที่อื่นก็ได้ ล่องแบบมี afternoon tea ก็ได้ ล่องแบบดินเนอร์ก็ได้ ล่องแบบ lunch ก็มี
หลายแบบมากลอง search ดูนะคะ
เยอะจริงๆ มีเรือแบบเร็วๆ หมุนๆ ให้มาเมาเล่นๆ นะฮะ เรือแบบสไตล์เก่าๆหน่อยนะครับ เรือที่เป็นแบบว่าเอาไว้ดูวิวอย่างเดียว
ส่วนข้างหลังนะคะ London Eye ค่ะ นี่พี่ฟุกคิดว่าทำไมมันเรียกว่า London Eye คะ
เพราะว่ามันเป็นกลมๆ เหมือนลูกตา
ตาของลอนดอน
อ่า ใช่ ใช่
ตรงนี้นะคะยังไงนะคะก็ต้องมานะคะ มันเป็นที่ที่ชิลค่ะ คืออันนี้ก็เป็นสะพานเวสต์มินสเตอร์นะคะ
ครับ
คือสะพานนั้นให้เดินแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นวิวรอบๆ เดี๋ยวเราไปเดินกัน
โอเค ตามสบาย
ค่ะ ลอนดอนอายนะคะที่เห็นอยู่ข้างหลังลีนะคะ สร้างถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ แล้วเปิดใช้งานเมื่อปี สองพัน รอบหนึ่งนะคะ เราจะซื้อตั๋วขึ้นไปได้ แล้วมันจะหมุนอยู่รอบละ สามสิบ นาทีค่ะตอนนี้นะคะเราขึ้นมาบนสะพานเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่นี่ก็จะเห็นนะมีพวก street artist เยอะนะคะเขาก็จะแบบร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรไปเรื่อย
ครับ เขาเรียกว่าศิลปินข้างถนนแล้วบางคนนะฮะดังไปเลยรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าคนที่มาถ่ายวิดีโอ
ค่ะ เพราะ อ่า
ถ่ายแบบลง YouTube
สมมติว่าเราถ่ายใช่ไหม
แล้วเราไปลงหนีเที่ยวแล้วเกิดมีคนแชร์เยอะๆบางคนดังไปเลย
อ่า อืม
นี่แหละบางทีพวกนี้เขาก็ดังจากแบบนี้
ค่ะ
นะครับ
สะพานที่เราเดินอยู่นะคะชื่ออะไรคะพี่ฟุก
ครับ Westminster Bridge
นี่จะเป็นสะพานที่สามารถเห็นลอนดอนอายได้ชัดมากค่ะ
นี่ไง
นี่ไงพี่ฟุกเราเกือบจะได้ขึ้นกันแล้วนะคะกะจะขึ้นไปไฮทีค่ะแต่ว่าเวลาน้อยไปหน่อยแต่สะพานนี้เป็นสะพานที่แบบวิวดีจริงๆนะข้างหน้านะคะวิวก็เป็นรัฐสภาด้วยค่ะแต่ตอนนี้ซ่อมแซมอยู่เนี่ยพี่ฟุก
อันนี้คือ Big Ben
บิ๊กเบนเมื่อกี้แทบจะไม่เห็นเพราะว่าซ่อมอยู่นะคะบิ๊กเบนของเรากลายเป็น
ตอนนี้ แบบนี้ครับ
แหม่น่าเสียดายนะครับที่ช่วงเวลาที่พวกเรามาถ่ายทำนะครับเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังปรับปรุงเจ้าหอนาฬิกาบิ๊กเบนครั้งใหญ่เป็นเวลา สี่ ปีครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับซึ่งก็จะเสร็จประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
นี่คุยอยู่กับผงเหรอ
ชิลมากเลยอะค่ะพี่ฟุก
ฮะอ่านอ่านน้ำ
ตอนนี้นะคะกำลังนั่งชิลอยู่ในไฮพาร์คนะคะ
ครับซึ่งก็เป็น park ที่น่าจะใหญ่ที่สุดที่หนึ่งแล้วที่ผมเคยเห็นแล้วก็เคยไปมานะครับรู้สึกว่าที่นี่นะคนเยอะเสมอเลยเมื่ออากาศดี
ค่ะ
วันไหนพยากรณ์อังกฤษนะฝนไม่ตกนะฮะอากาศดีเมื่อไหร่คนจะแห่กันมาที่นี่มาปิกนิกมาชิลมาถีบเรือมาเนี่ยดูสัตว์
ไม่แล้ววันนี้วันเสาร์ด้วยค่ะวันที่เรามานะคะเป็นวันเสาร์ฉะนั้นอ่ะคนก็เยอะแน่นอนแต่รีว่าคนเยอะมันก็ดีอย่างนะพี่ฟุ๊กพอคนถีบเรือเยอะๆแล้วดูสวยอะค่ะตรงเนี้ยมันดูมีชีวิตอะ
ครับ ครับ อืม จริงจริงลองนึกภาพ ลองนึกภาพถ้าเรามองออกไปนะแล้วมีถีบอยู่สองคน
มันก็เหงาๆอะ
มันดูไม่ work นะมันต้องแบบว่าให้มันเยอะแบบนี้มันถึงจะ work
ใช
นะฮะแล้วก็คนเนี่ยนะฮะก็จะแบบมาปิกนิกกันน้องลี
่ ค่ะ
คือบางคนเขาจะไม่กิน lunch นะซื้อแบบแซนด์วงแซนด์วิชมาปูเสื่อหรือเอาเก้าอี้มานั่ง
อืม
นั่งกันทั้งวันเลยนั่งรับแดดกันทั้งวันเพราะคนอังกฤษเนี่ยเขาจะแบบเหมือนมีปมด้อยนิดนึงมันเจอแต่ฝน
<chuckles>
จริงๆอังกฤษเนี่ยเป็นที่หนึ่งที่เราต้องพกร่มเสมอ
ค่ะ
นะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราโชคดีนะระหว่างถ่ายทำหนีเที่ยวกันเนี่ยไม่มีฝนเลยสุดยอด
จริงแต่ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้
มี thunderstorm
พยากรณ์บอกว่าแบบเป็น storm เลยนะคะเราก็หวังว่าหวังว่ามันจะเปลี่ยน
เรา เราหวังว่าจะคุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ
<laughs> ทำไมอ่ะพี่ฟุ๊ก
อ้าวเพราะว่าอย่างแรกคือถ้ามาอังกฤษแล้วไม่เห็นฝนนี่มันเหมือนมาไม่ถึงอังกฤษคือถ้ามาแล้วไม่เปียกนะคุณผู้ชมมันเหมือนแบบอะไรเนี่ยมาผิดที่หรือเปล่า
อืม
เออนะ
คือประเทศนี้เป็นประเทศที่ฝนตกบ่อยค่ะ
ใช่เขาเป็นเกาะไง ว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหา อะไรดื่มตรงนู้นไหมย้ายฝั่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตั้งแต่ตรงนี้เลยได้ไหมพี่ฟุ๊กว่ามันมีไอติมไหมอยากกินไอติม
ได้
ค่ะแล้วเดี๋ยวพาเดินเล่น
อ่ะไป อ่ะลุกขึ้นไหวไหม
อย่างนั่งดูก่อนขอนั่งดูวิวก่อน
โอเคง่ายเดินไปคุยกับ หงส์อีกตัวหนึ่ง
ได้ โดน thank you นี่ น่ากินไหมล่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในโคเวนการ์เด้นเป็นอีกหนึ่งแหล่งครับที่ถ้าคุณผู้ชมมาที่ลอนดอนแล้วควรจะแวะมาเยี่ยมเยียน
ค่ะ ไม่มาไม่ได้เลยดีกว่าพี่ฟุ๊ก
เพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบจะมีนะครับอาหารมีของช้อปปิ้ง
ค่ะ
นะฮะนี่
มันจะมี market ด้วยนะแต่ว่าในเวลาที่เรามาตอนนี้มันปิดแล้ว
ใช่แต่
โซนที่คนแบบมาตั้งร้านเล็กๆตั้งร้านเล็กๆเป็น market
ด้านหลังของผมฮะเนี่ยที่มีคิวอยู่เนี่ยนะฮะก็คือร้านอีเบอร์เกอร์ที่เราไปเที่ยวกันมา
ที่มอสโก
ที่มอสโกที่ผมบอกว่าคนเยอะ
ที่พี่ฟุ๊กแอบไปกิน
Shake Shack และที่นู่นไม่มีคนเลย
ค่ะ
ที่นี่คนเยอะและนี่คือเป็นทางเข้าเดียวนะเขามีสองทางเข้าไอ้
ค่ะ
Shake Shack เนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
insert เอามอสโกใส่ให้ดูนิดนึงอ่า
<laughs>
เฮ้ยมี Shake Shack ด้วยเหรอ
ตรงนี้โล่งมากอะ
แล้วมันจะสั่นๆนี่ไม่มีคนเลยอะ
ไม่มีคน
จนนึกว่าปิดอะเปิดไว้เฮ้ยเปิดไว้เฮ้ย เป็นครับตัดภาพกลับมาลอนดอน
นี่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  นี่ค่ะ market ที่ลีบอกเขากำลังเก็บอะจะเป็น feel นี้นี่อ่าหันไปดูก่อนหันไปดูก่อน
มีปั้นกันสดๆเลยนะปั้นกันสดๆ อย่างนี้เขาเรียกว่าปั้นหน้าใช่ไหม
มันน่ะ แล้วเเราปั้นหน้ากันแล้วไปปั้นอะไรต่อดีคะพี่ฟุ๊ก
เรามาฟังเพลง เห็นไหมเราก็จะเดินไปแล้วก็จะมีศิลปินเนี่ยนะฮะ
นี่ไงนี่ไง street artist
เวลาเรามาที่นี่นะครับเราก็จะเห็น street artist มาร้องเพลงมาแสดงกายกรรมบางคนก็มาเล่นตลกด้วยนะ
อ่าจริง
เออเยอะมากเยอะมากสนุกดีผมชอบผมชอบ
จริงค่ะก็คือเวลาเราดูเขาใครชอบนะคะก็เดินไปให้ตังค์ได้หย่อนตังค์ได้
ใช่ถ้ามีตังค์
<laughs>
ถ้าเราพกตังค์เราก็จะหย่อนได้
ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรตบมือดังๆเขาก็ดีใจ
<laughs> ที่แซวเพราะว่าน้องลีชอบไม่พกเงินสด
คือจริงเวลาไปเที่ยวลิชอบพกแต่การ์ดพกเงินสดน้อยมาก
พกผมอย่างเดียวเลย
<laughs> นี่ค่ะได้ยินแล้วเหมือนเขาเล่นอะไรกันอยู่ป่ะคะพี่
เหมือนมีคนกำลังแบบ stand up comedy หรือไม่ก็พูดพูดอะไรอยู่อะ
ไปดูกันดีกว่าค่ะ
But if you come forward, say a small note, five or ten pounds, I believe my show is worth. Come up at the end, say thanks for the show. I'll say thank you right back. You guys are wonderful. But it has gone very quiet out here.
นี่ค่ะที่พูดถึงนะคะว่าเขาจะมีโชว์นะเนี่ยเขาก็ตบมือทำเล่นตาม โอ้โอ้โอ้ ว้าวอันนี้เขาเรียกเหมือนคล้ายๆนักกายกรรมเลยอ่ะ
ไปเดินต่อดีกว่า นี่นะครับภายในที่ Covent Garden ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มี shop ต่างๆนะครับและมีข้อดีก็คือว่ามันจะมีหลังคาด้วย
ค่ะ
ในกรณีฝนตกยังพอมีที่กำบังบ้าง
ใช่
แต่ในนี้คุณผู้ชมจะมีแบรนด์เนมดีๆเยอะแยะไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบพวก Tom Ford Dior ชานงชาแนลนี่มีนะไม่ใช่แบบว่า
แต่มีแต่แว่น
เออ
<laughs>
แต่ว่ามันนี่ก็มีก็ใช้ได้นะมีอย่างอื่นด้วย
ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านนี้กัน
นี่เริ่มมีโชว์อีกแล้วตัวเนี้ย
นี่ค่ะ นี่ Tea House นะคะจะเป็นอะไรที่เราเห็นได้เยอะมากที่อังกฤษเนอะพี่ฟุ๊ก
อ่าก็
เพราะว่าคนอังกฤษนะต้องจิบชา
ใช่เหมือนคนไทยทำอะไรไหม
ชาดิ
ต้องนวด
<laughs>
คนไทยเราก็จะมีที่นวดเยอะมากครับ
ชาอังกฤษนี่ก็จะดังนะคะหลายยี่ห้อ
ใช่
เขาก็จะมีแบบเป็น afternoon tea tea room อะไรเงี้ยเยอะเลยพี่ฟุ๊กร้านนี้คืออร่อยมาก
อะไรครับ อ๋อเหรอครับ
เคยกินแล้ว
ครับ ไปเดิน
ใครมานะถ้าชอบไอติมนะคะก็ร้านนี้เลยลีเคยทาน อ่านี่ก็น้ำหอมดัง
อ่า
อ่าเราชิมชาไหมพี่ฟุ๊ก
อ่าเออเกรของโปรดผมเลย เย็นเจี๊ยบเลย
หอมนะ
อืม ไปเราไปเดินดูอะไรดีกว่าครับเผื่อจะมีพวกกายกรรมหรือมีโชว์อะไรอีกขำๆ
เฮ้ยเฮ้ยไปดูโชว์กันค่ะ โอ้นี่ไงเขามี Ladurée Tea Room ด้วยนะพี่ฟุกแบบยิ่งใหญ่เลยอ่ะแบบนั่งข้างนอก
เราเคยมานั่งแล้วข้างบน
ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ area ตรงนี้นะคะมันจะมี area ตรงข้างนอกอีกเดี๋ยวจะไปเดินกัน นี่ค่ะถึงแล้วค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นอีก area หนึ่งที่บอกเมื่อกี้นะที่ว่าไม่ใช่เป็นแบบที่แบบเวิร์กเป็นตลาดมันก็จะเป็นช้อปปิ้งเลยเป็นร้านค้า ถนนสวยงาม อย่างที่เห็นนะพี่ฟุกที่นี่นี่คือแบบ มันน่ารักมากจริงๆอะค่ะ ได้ feel อะได้ feel และอยากรู้ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์อะจะมีพวก
ใช่
street artist มาเล่น
ไม่ขนาดเนี้ย ที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ที่ happening มากวันเสาร์อาทิตย์ ดังนั้นเนี่ยคือเหมือนว่าถ้าจะไปช้อปปิ้ง
ค่ะ
ควรจะไปช้อปปิ้งวันธรรมดาสมมติใครมาลอนดอนเกินเกิน
อืม
สามสี่ วัน
ค่ะ
วันธรรมดาคุณเป็นวันช้อปปิ้งวันเสาร์อาทิตย์เป็นวัน culture
ค่ะ
และถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นคนที่มาแล้วเนี่ยอยากดูละครเวที
อืม
ต้องอย่าลืมดู schedule ดีบางที่เนี่ยเขาจะมีรอบกลางวันด้วย แล้วก็เป็นบางวันเช่นวันพุธ บางที่เป็นพุธเสาร์บางที่พฤหัสอาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
คือทุกอย่างต้องเช็ค
อืม
นี่แล้วก็จะบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ลีจ่อยไปทีนึงแล้วเพราะว่าจองมาแต่จองมาแบบไม่ได้ในห้องที่อยู่ในโดมดอกไม้สำหรับผู้หญิงนะโดยเฉพาะที่ชอบไปทานข้าวถ่ายรูปสวยๆ
อืม
ร้านนี้แต่แต่แต่ต้องจองมาก่อนและจองในโซนที่เป็นโซนดอกไม้บอกเขานะคะว่าโซนที่มีดอกไม้ไว้ลีต้องมาแก้มือเพราะครั้งที่แล้วจองมานะดันไม่ได้ request ว่าในดอกไม้เพราะเข้าใจว่าทั้งร้านอ่ะมันเป็นดอกไม้
แล้วผมก็ต้องมากินร้านนี้ที่ผมไม่ได้อยากกินแต่
จ่อยเลย
กินไปนะ ไม่แย่ว่ะ
เออ
รสไม่แย่รสไม่แย่จำได้จำได้คือไม่ได้อร่อยตายนะแต่คือเออก็ก็กินได้
ค่ะ
เดินไปเดินมาจนตอนนี้หิวละ
ใช่ค่ะ แล้วเราได้เวลาที่จะทานอะไรกันคะพี่ฟุ๊ก
จะเป็นร้านที่ติด list Fluke Choice in London
อืม
นะผมจะมี hashtag Fluke Choice in แต่ละเมืองที่ผมคิดว่าร้านนี้มาได้แล้วก็อาหารโดยรวมอร่อย
อ่า อ่า ซึ่งร้านนี้นะคะ เดินไปจากโคเวนต์การ์เด้นไม่นานเลยค่ะ ประมาณ สี่ห้า นาทีเองค่ะ
ครับสี่สิบห้านาที
ไม่ใช่ สี่ถึงห้า นาที
ครับแล้วก็เป็นร้านที่ไม่กี่ร้านนะครับที่ติดคำว่า hashtag นะฮะ Fluke Choice in London ซึ่งผมจะให้นะครับกับทุกๆเมืองใหญ่ๆที่ผมไปเที่ยว
อืม
เผื่อสมมติว่า
เมืองเล็กๆไม่ได้หรอ ไม่แฟร์อ่ะ
ไม่ไม่เมืองเล็กๆก็มีแต่หมายถึงสมมติว่าคุณผู้ชมจะมาเที่ยวลอนดอนแล้วแบบเอ้ยนึกไม่ออกกินร้านอะไรเอ้ยอันนี้เลือกแล้วว่า
อ๋อ อ่า
ร้านนี้ผ่านแน่นอนโดยรวม ไป
ส่วนนี้นะคะ ร้านพอลนะคะ เป็นพอลเบเกอรี่ น่าทานมาก แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้เมืองไทยมีแล้วนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวไปทานที่ไทยก็ได้ค่ะ ตอนนี้ไปทานอาหารที่ติด Fluke's Choice ก่อนดีกว่า <laughs>
น่าเสียดายนะครับที่เวลาของเราหมดลงอีกแล้วนะครับเสาร์หน้าเรามาดูกันครับว่าร้านที่จะติด list Fluke Choice in London คือร้านอะไรต้องติดตามกันนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้นะครับใน เฟซบุ๊ค และ Instagram ของหนีเที่ยวกัน ตามที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอนี้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถึงแล้ว หม้อไทยเชิญครับ
ข้างหลังเลยค่ะ Tower Bridge ค่ะ สะพานนี้ค่ะ
อืม
ไม่ธรรมดานะคะ มันสามารถยกได้ด้วย
มันเคยมีเครื่องบินนะฮะบินผ่านด้วย
โห